ซึ่งเพลงเพลงนี้ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักกับบี้สุกฤษฎิ์ในฐานะศิลปินเต็มตัว
ครับ
I need somebody โดยเนสหมายเลขแปด
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราถึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างานมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใคร ไม่ทิ้งกัน ไปไหน อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างานมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่ คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้าคนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
หมายเลขแปดนะครับเนสกับ
ขอบคุณครับ
I need somebody พี่เพชรครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เอ่อที่อาทิตย์ที่แล้วโอ้ยตายให้ฉันพูดมั่งเถอะคุณ เอ่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเอ่อเนสพี่ชมไว้ว่าถือว่ามีพัฒนาการดีใช่ไหมครับแต่ว่าอาทิตย์นี้บอกตรงว่า เอ่อแย่ลงมาอีกแล้วแสดงว่าที่แนะนำให้ไปเรียนร้องสองชั่วโมงแสดงว่าอาจจะเรียนเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า นะครับวันนี้โน้ตโน้ตแต่ละโน้ตที่ร้องเอาไม่อยู่เลย นะครับคุณมีโอกาสแก้ตัวอีกรอบนะครับวันนี้ไม่ดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่โจครับ
ก็คงต้องไปหัด ทำคำให้ชัดเนสต้องทำคำให้ชัดเพราะตะกี้ไม่นึกว่าเป็นเพลงไทยตอนออกมาร้องก็ ก็เออก็พยายามช่วยเอาใจช่วยสุดฤทธิ์เพราะคิดว่ายังไงโนเออเนสก็คงจะต้องอยู่อะแต่ว่าอยากให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นมากๆให้คนมันรู้สึกมาฟังแล้วแล้วแล้วอิ่มอะนะครับพยายามเข้าเพราะว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องของการร้องการอยู่บนเวทีเสน่ห์คุณได้เต็มนะบอกเขาก่อนอืม นะครับขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
ครับ พี่ม้าครับ
ให้อยู่แบบไร้ความสามารถอยู่ไปทำไมอ่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเดียนเนี่ยเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่นั่งฟังคุณร้องเพลงแล้วมีความรู้สึกว่าสงสารมากเลยเป็นการฟังเพลงที่น่าสงสารจริงๆ คุณอย่ามาเอาหน้าตาแล้วก็รูปร่างคุณเนี่ยนะมาขายกันเลย มันจะต้องมีอยู่บ้าง แล้วต้องขอบอกนะคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วมาจนกระทั่งลูกทุ่งถึงวันนี้ ไอ้การยืนกลางขาแล้วก็กระแทกเท้าเนี่ยนะมันเหมือนกันตั้งแต่เพลงตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ทำมาจนถึงอันนี้เลยไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยมีอะไรที่ คือซ้ำซากและผิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ก็ขอให้โชคดีคงโชคดีอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เช้าเช้า
สาว
อ่าเป็นยังไงบ้างครับเนส
พี่ไม่สนหรอกนะว่าพวกพี่ๆเขาจะพูดกันยังไง แต่ตอนนี้ เอส เอ็ม เอส หรือว่า บี บี พี่ชาวเนี่ย เฮ้ยเชียร์เนทหมดทุกคน และที่สำคัญก็คือมั่นใจต่อไปแค่หน้าเราขึ้นมารูปร่างเราขึ้นมาเสียงพี่เชื่อว่าฝึกกันได้แต่หน้าตากับรูปร่างแบบนี้หาค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นแล้วพี่รู้ว่าเน็ตหล่อแค่ไหนเมื่อเทียบกับพี่พี่รู้ตรงนี้
หล่อมากเลย
หล่อยันเล็บเพราะคุณเอ้ย เพราะฉะนั้นแล้วสู้ต่อไปครับขอให้น้องโชคดี
ขอบคุณมากครับชาวๆครับ นั่นคือความคิดเห็นของเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบเนสส่งคะแนนมาเขาได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขแปดแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขแปดหลังจากนั้นกดโทรออกเนสหมายเลขแปดขอบคุณเนสมากครับ
ขอบคุณครับ